สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถยนต์เพื่อรถใช้แล้วคุณภาพดีเท่านั้นนะคะ นิ้งฐานิดามากับ
ตั้มพลอยขวัญครับผม
ค่ะแล้ววันนี้นะคะ เราสองคนนะ ก็เปลี่ยนมาเอาใจสาย ecocar สายประหยัดใช่ไหมพี่
ถูก
ประหยัดมากแค่ไหนความพิเศษของรถคันนี้มีอะไรกับรถยนต์ Mitsubishi Mirage GLX นะคะ
ใช่ครับ
1.2 ปี 2012 จดทะเบียนปี 2013 นะคะ
ครับ
คันนี้ค่ะพี่ตั้มความพิเศษ
รถนะครับอย่างแรกช่วงนี้หน้าฝน
ค่ะใช่
มอเตอร์ไซค์ก็ผ่อน 3,000 กว่าแล้ว
โอ้โหจริงค่ะ
นะถ้าแบบเอายี่ห้อแบบนี้หน่อยก็ผ่อน 2,000 กว่า
จริงนะโอ้
เรามาดูคันนี้นะครับผ่อน 3,600 3,700นะ
ค่ะ กันแดดกันฝนได้ใช่ไหมคะ
<laughs> มาดูกันนะครับ
ต้องจับตามองให้ดีนะ
สีเหลืองไม่เหมือนใคร
ใช่เป็นสีพิเศษนะคะของรุ่นนี้ด้วยนะ
นะ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน
มาดูค่ะ
มาดูโครงสร้างก่อน
ปี 12.13 นะคะคันนี้ก็ด้านหน้าก็จะได้เป็นหลอดปกติเลยนะคะแต่ว่าใช้งานได้ดีหมดนะคะ
ครับ
โอเค รวมถึงนะคะภายในห้องเครื่องกับโครงสร้างค่ะพี่ตั้มค่ะจะเป็น
เช่นเดียวกันก็ดูนะฮะมก ดูนะฮะมก แล้วก็ เม็ดอาร์ตเหมือนเดิมนะครับแอบจิกเบาๆ
ค่ะ
นะฝากระโปรงเห็นไหมสีเดียวจะเป็นสีเดิมๆอย่างนี้ครับคือเนี่ยสีมันจะตรงข้ามกับภายนอกนะครับอันนี้จะเป็น body ของเขานะครับ เนี่ยฝา
ค่ะ
นะ เบ้านะครับเนี่ยคานมาปกตินะครับผม
ตรงนี้ก็เบ้าโช้คก็ยังอยู่นะคะที่เดิม
คานก็อยู่เหมือนเดิม
โอเคคานเดิมค่ะสวย
นะ เรามาดูว่าจะเรียกว่าจริงๆดูมินิก็ได้นะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะเดี๋ยวเราไปดู
<laughs> จาก Mirage พี่ตั้มเปลี่ยนชื่อให้เป็นมินิไปแล้ว Mirage ค่ะ Mirage นะ
คือผ่อนสบายใจมากเลยอะ
เชิญค่ะเชิญ
ชอบตรงที่ว่ามันผ่อน
โอ้ยสะดุดตาที่ล้อแม็กค่ะคันนี้ได้ล้อแม็กนะคะขอบทองเนาะโอ้เขาเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยเรียกว่ามีเสน่ห์เลยรถคันนี้นะคะอ้าวยางก็จะได้เป็นปี 2018 ค่ะหรือ 19เดี๋ยว18 นะคะโอเคยังใช้ได้อยู่นะคะอีกสักระยะเลยดอกยางยังอยู่นะคะไปค่ะไปดูโครงสร้างทางข้างประต
เช่นเดียวกันเราก็มาดูโคูรงสร้างนะครับเหมือนกันเรามานะโครงสร้าง คือมันก็ไม่ขี้เหร่นะครับผมต้องบอกก่อนนะ เจ้ามินิคนคันนี้นะครับผมเรามาดูนะครับภายในนะครับมีเบาะ นะเบาะกำมะหยี่พรมนะครับเรามาดูท้ายที่สำคัญคือก็เป็นแนว5ประตู นะเห็นไหม ข้างหลังก็จะเดินออกไปทะลุอย่างนี้
ไม่ถึงกับเล็กมากเนาะไม่ได้ว่ามันจิ๋วแต่แจ๋วเหมือนกันนะเพราะว่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่
จริงๆรถ ecocar เนี่ยมันมาแรงเลยช่วงยุคหลังๆนี้ใช่ไหมพี่ตั้มเพราะว่าด้วยความประหยัดแล้ว
ใช่
ecocar สมัยนี้ทำมาคือมีมาตรฐานแล้วมีทั้งระบบความปลอดภัยเนาะมีระบบเครื่องยนต์ที่ดีแล้วก็ประหยัดอันนี้คือคุ้มสุดๆนะคะ
เรามาดูภายในกันนะครับ
มาดูด้านหลังนิดนึงค่ะ
นะโอ้โหอุปกรณ์อยู่ครบนะครับทั้งยางนะ
ยังอยู่ครบเลย
ทั้งแรงทั้งเครื่องมือนะครับผม
ค่ะ
นะซีลยังปกตินะครับเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ
มีมาพร้อมเซ็นเซอร์หลังนะครับผม
โอ้อ่างยังสมบูรณ์ค่ะไม่มีปัญหาอะไรนะคะแล้วก็นี่
นะ รถอะไรผ่อน 3,000 กว่าบาทเนี่ยโอ้โหเริ่มงงแล้ว
ยางอะไร โอเคอุ้ย
นะ
คือมันไม่ต้องขับมอเตอร์ไซค์อ่ะมันคุ้มอ่ะพี่ยังไงก็คุ้มค่า
ไม่เป็นไรอันนี้ปล่อยไว้ได้เลยครับ คืออย่างน้อยช่วงนี้หน้าฝนผมบอกได้เลยมันเป็นตอบโจทย์นะ คือถ้าคิดว่าเราไม่ได้ขับ
แล้ว
เอาแรงนะครับเอาขับแค่ว่าไปไหนมาไหนได้ที่ไม่โดนฝนหรือว่าคือจะขับขี่ก็ขับได้นะครับ
ใช่ค่ะรับลูกหลานส่งลูกเนาะไปทำงานได้หมดเลยค่ะแล้ว
นะ ใช่
rate ราคาเนี่ยดอกเบี้ยก็ถูกนะคะ rate ราคาก็ผ่อนสบายๆโอ้โหสบายเงินแบบในกระเป๋ามากเลยอะเดือนเดือนหนึ่งนะคะโอเคมาดูด้านหน้าอีกนิดนึง
แล้วก็ยังเป็นเกียร์ออโต้ปกตินะครับเนี่ย
สวยนะ
นะ
นี้
จริงสีมันแปลกนะครับ
ไปดูด้านหน้านิดนึง สีเด่นเหมือนเสื้อหนูเลยค่ะวันนี้นะคะ
นะเครื่องก็เงียบนะ
<laughs>
เดี๋ยวลองให้นิ้งดูภายในให้
นี่ เกียร์ออโต้นะคะแล้วก็เบาะนะคะเบาะก็จะได้เป็นเบาะผ้านี่แหละเป็นลายกราฟิกด้วยเนาะอ่ะขอเบาเสียงวิทยุนิดนึงวิทยุยังใช้งานได้เป็นMP3 CD นะคะ FM AM ปกติเลยเนี่ยกระจกก็เป็นไฟฟ้าเห็นไหมคะลดราคาเพียงเท่านี้พี่ตั้มนะ แล้วก็ผ่อนอยู่แค่นี้แต่ว่าได้เนี่ยกระจกไฟฟ้าได้เกียร์ออโต้นะคะน่ะพับไฟฟ้าหมดเลยทุกอย่างคือมีให้ใช้นะคะ ยกเว้น multifunction ไม่มีนะคะแล้วก็ด้านหน้าตรงโซนคอนโซลกลางนะคะแอร์ยังเย็นอยู่ค่ะลืมเปิดแอร์ค่ะโอ้เย็น <laughs> โอเคเรามีช่องเก็บของให้ด้วยเห็นไหมมีช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ก็คือมีให้ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะโอเคด้านหน้าก็จะมีกล่องเก็บของนะคะ ด้านบนก็ยังมีไฟแต่งหน้าให้ครบรถภายในสะอาดสะอ้านดีค่ะเบาะก็ยังดีอยู่นะคะใช้งานได้ดีเลยโอ้ต้องลองขับขี่แล้วค่ะอย่างนี้ คุ้มไหมคะ
เดี๋ยวมาฟังโปรโมชั่นกัน
ไปค่ะไปดูโปรโมชั่นเลยดีกว่า
นะโปรโมชั่นคันนี้นะครับ จากปกติ 229,000 วันนี้เราไม่ขายถ้าดูจากคลิปนี้มานะหรือโทร หาผมก็ได้นะครับ 091-120-2384 ให้ไปเลยครับ
สวัสดีตั้มพี่ ค่ะ
219,000 บาท
219,000 บาทนะคะรถ
ครับผม
Mirage นะคะ
ปี 2012
ปี 2012 จดทะเบียนปี 2013 เนาะโอเคเลขไมล์แค่แสนต้นๆนะคะ
ครับผม ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะครับลูกค้าเครดิตดีดอกเบี้ย
ค่ะ
อยู่ที่ 2.79 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใช้เงินดาวน้อย
แล้ว ใช่ค่ะ
นะผ่อนสบายที่สำคัญคือบอกแล้วนะครับตั้งแต่ต้นคลิปว่าผ่อนแค่ 3,600 ไม่ถึง 3,700 นะ
3,600 นะคะคือเราคำนวณได้เลยเดือนเดือนหนึ่งเราใช้จ่ายเท่าไหร่เนาะเอามาผ่อนรถได้สบาย
จริงๆจริงๆอย่างนี้เรานั่งรถวันหนึ่งนะสมมติถ้าเราไปกลับที่ทำงานนะครับ
ๆใช่ค่ะใช่
ไป100ก็ได้เอาแค่ไปกลับ 100ก็ได้
โอ้ ใช่ค่ะ
30 วัน 3,000 แล้ว
3,000 แล้วจริงค่ะ
แต่ถ้าเราอยากไปต่างจังหวัดล่ะ
โอ้จริงจริงจริงพี่ตั้ม
เราไปเองดีกว่า
ถ้าไปต่างจังหวัดต้องมานั่งเสียค่ารถทัวร์เสียค่าเรือค่าต่อนู่นนี่อุ้ย
นะ ถูก นะ ถูกต้อง
โอเคเลยนะคุ้มมากนะคะ
เราจะไปไหนมาไหนก็ด้วยตัวเองเลยไม่ต้องไปพึ่งพาใครนะครับผมอันนี้ผมบอกได้เลยว่าเจ๋ง
ค่ะ
นะครับ
เนี่ย
มีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
นะตลอด 1 ปีนะครับผม
ค่ะแล้วก็ศูนย์รถยนต์รถบ้านพลอยขวัญของเรานะคะยังมีรถให้คุณเลือกมากมายนะกว่า200รายการนะโทรเข้ามาได้ที่ 099-408-2222 นะคะเผื่อว่าคุณผู้ชมสนใจรถรุ่นอื่นก็ยังมีนะแต่วันนี้ที่เราเอามาให้คุณก็คือเป็นพิเศษเลยนะเป็นรถรุ่นที่ราคาถูกมากแค่
ครับผม ครับ
229,000 บาทเหลือ
ครับ 9,000 บาทนะครับ
219,000 บาทนะคะจากคลิปนี้นะรีบโทรเข้ามาที่ 099-408-2222 หรือโทรมาหาพี่ตั้ม
หรือ 091-120-2384 ครับ
ใช่ค่ะพี่ตั้มจะทำให้คุณเป็นหนี้นะคะออกได้ทุกอาชีพนะคะออกง่ายเช็คเครดิตฟรีโทรมาก่อนได้เลยนะคะโอเคแล้วก็รถของเรามีรับประกันด้วยนะ
ครับ ครับ ครับ
ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีน้ำท่วมมาก่อนเลยแน่นอน
โทรมาไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับนะโอเควันนี้ตั้มพลอยขวัญลาไปก่อนครับผม
ค่ะ โอเค ค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กดไปเลยค่ะเพื่อที่จะมารับรถถูกๆคันนี้กันแล้วยังมีคันอื่นอีกนะ
และก็ยังไม่พลาดคันต่อไป
โอเคค่ะเรามีคันอื่นให้เลือกอีกเยอะแยะเลยติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ